มาจ้ะเพื่อนๆ มีโอกาสได้มาเบิ่งงานไหลเรือไฟ ประเพณีไหลเรือไฟจ้ะ อยู่จังหวัดนครพนมเนาะจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็บ่แม่นมื้อไหลจริงเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่เพิ่นก็สิมีเรือไฟไหลโชว์ทุกมื้อนะจ้ะเพื่อน มื้อละลำสองลำจ้ะ มีการละเล่นตามประเพณีเนาะเพื่อน นี่สิเป็นเรือไฟ พี่น้องก็มาหลายหลายเพื่อนๆ เป็นซุ้มนะเพื่อนๆ เนี่ยซุ้ม ซุ้มของร้านค้านะจ๊ะเพื่อนๆ พี่น้องก็มานั่งถ่าเบิ่งเลยเพื่อนๆ มานั่งถ่าเบิ่งอันเพิ่นสิปล่อยเรือ เรือมาอยู่จ้ะเพื่อนๆ เรือไฟแต่เป็นเรือโชว์เนาะ บ่แม่นเรือจริงนะเพื่อนๆ เรือจริงอีหลีนี่สิลอยมื้อ 15 ค่ำจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ พอได้โอกาส มีโอกาสได้มาเบิ่งเนาะ อันนี้สิเป็นเรือจริงนะเพื่อนๆ แต่ยังบ่จุด สิจุดมื้อวันที่ 15 ก็มีจังหวัดนครพนมก็มีหลายอำเภอเนาะ ก็สิจุดเป็นอำเภออำเภอไปจ้ะเพื่อนๆ ของอยู่ของกิน อันนี้ก็พี่น้องเนาะเพื่อนๆ พี่น้องมาถ่าเบิ่งเพิ่นปล่อยไหลเรือไฟ เพื่อนๆเห็นบ่ ไฟสว่างสว่างฝั่งนั่นนะ ฝั่งบ้านพี่เมืองน้องเด้อ ฝั่ง สปป.ลาวจ้ะ
เราจะไม่เสี่ยงตาย
พี่น้องก็มานั่งสิแหละ ทุกมื้อนี่ก็สิเป็นเขื่อนเนาะ เขื่อนริมโขง เขื่อนริมโขงก็สิ พี่น้องสิมานั่งถ่าเบิ่งปล่อยเรือไฟนะจ้ะเพื่อน ก็สิปล่อยกระทงสายนะเพื่อนๆ ในแม่น้ำโขงนะ เพิ่นเอิ้นเรือบก เพิ่นก็เอิ้นบ่ถูก เรือบกจ้ะ เรือปล่อยเป็นสาย เป็นเรือใส่ไอ้กะลามะพร้าวอะเพื่อนๆ เอาเทียนตั้งก็ลอยไปตามแม่น้ำโขงเพื่อนๆ เป็นสายยาว เราอยากเบิ่งของจริงก็ต้องมามื้อ 15 ค่ำพุ้นนะเพื่อนๆ มาแล้ว มาแล้ว เรือไฟมาแล้วพอ เรือโชว์จ้ะเพื่อนๆ เป็นเรือโชว์ แต่อันนี้เป็นเรือโชว์กำลังไหลมา นี่สิเป็นเรือไฟที่ของแต่ละอำเภอจ้ะ อันนี้สิไหลจริง จุดจริงไหลจริงเมื่อ 15 ค่ำ โอ้ เลยมาเพื่อนๆ เรือไฟเรือโชว์กำลังมาพุ้น พี่น้องก็มาหลายอยู่นะ แต่มื้อนี้ถ้ามื้อจริง โอ้ย หลายเลย เป็นจุดนี้ถ่าเบิ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ มีหลายจุดเนาะ ถ่าเบิ่ง จุดที่ถ่าเบิ่ง จุดแล้ว จุดแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วเรือไฟ สวยงามบ่เพื่อนๆมาเด้อยังบ่ทันฮอดมื้อไหลจริง มาเที่ยวนครพนม นครพนมเมืองงามจ้ะ สิมีไหลเรือไฟ วันออกพรรษา สิมีโชว์ ตลอด ช่วง ออกพรรษาเนาะสิมีเรือโชว์เรือไฟโชว์ คืนละสองลำจ้ะเพื่อน ไหลไปตามลำแม่น้ำโขงเนาะเพื่อนเป็นประเพณีมีทุกปีจ้ะเพื่อนๆแม่พรก็เกิดมาก็ เห็นโลด ก็ได้มาเที่ยวตลอดจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ผ่านมาจุดนี้ กลางเลยเพื่อนๆลอยกลางลำแม่น้ำโขงเลยนะเพราะว่าสิเป็นพรมแดนระหว่างฝั่งสปป.ลาวกับฝั่งเราเนาะก็สิลอยเรือไฟในกลางลำแม่น้ำโขงจ้ะเพื่อนๆเป็นเขตเป็นพรมแดนระหว่างสปป.ลาวกับประเทศไทยเนาะ ข้ามเขตบ่ได้เด้อเพื่อนๆเห็นบ่ กระทงสายเรือไฟสาย โอ้นั่นมาอีกเรือพู้นเพื่อนๆอีกลำหนึ่งพู้น นี่อาจจะเป็นเรือนปขเนาะสมัยก่อนเพิ่นเอิ้นนปขทุกมื้อเพิ่นเอิ้นเรือหยังแม่พรก็บ่รู้ เนี่ยหน่วยรักษาการตามลำแม่น้ำโขงจ้ะ ของเล่นก็หลายหลายของขายก็หลายหลาย ปีนี้มีมาใหม่ มีไฟระยิบระยับ
เดินไปเหนื่อย เหนื่อยปวดแขนปวดขา นี่เดินทำไมรู้ไหมกินข้าวเหนียวมันจุกท้อง เดินไปมันย่อย
<laughs>
มันย่อย
ไปค่อยๆเดิน พี่น้องมานั่งเบิ่งเพื่อนๆตั้งมือจริงโอ้ยยืนแย่งกันเบิ่ง นะเห็นแล้วมาแล้ว
นั่งจนถึง5 ทุ่มครึ่ง
นี่เป็นเรือโชว์จ้ะ อลังการเรือจริง พระจันทร์ทรงกลดจ้ะเพื่อน มันได้มีปรากฏการณ์พระจันทร์ทรงกลดจ้ะ นี่แหละเพื่อนๆ เพิ่นเอิ้นว่า สวรรค์ พื้นดิน พื้นนรก สามแดนโลกธาตุเปิดจ้ะ เนาะ มาเด้อเพื่อนๆ เด้อ ยังทันอยู่เด้อ อีก 2 มื้อ 3 มื้อ วันเสาร์พู้นแหละเพื่อนๆ ไหลจริงเนาะ นะ เรือไฟไหลจริงหลายลำจ้ะเพื่อนๆ จังหวัดนครพนมทุกอำเภอ เดี๋ยวจะมีเรือรักษาเขตน้ำแม่น้ำโขงจ้ะเพื่อนๆ เนาะ มาเบิ่งไหลเรือไฟนครพนม วันออกพรรษาจ้ะเพื่อนๆ มาเด้อ นครพนมเมืองงาม เมืองน่าอยู่จ้ะ